เจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Timeline ประจำวันพฤหัสที่ แปด ธันวาคมครับสำหรับเมื่อวานครับเกิดอะไรขึ้นครับให้ไปทั้ง สาม คู่ครับเสียเต็มทั้ง สาม คู่ครับต้องบอกว่า คู่แรกครับคาเทเกน่าเจอกับเบียริวสำรองครับคู่นี้ให้ต่อคาเทเกน่าที่ราคาครึ่งลูกครับเสียเต็มมาแพ้ไป หนึ่งศูนย์นะแพ้ในบ้านครับคู่ที่สองครับแตนาน่าเจอกับกายาลี่ครับคู่นี้ให้รองกายาลี่ที่ราคาปอปาเสียเต็มๆอีกแล้วครับคู่นี้ครับกายาลี่แพ้ไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สามคู่สุดท้ายเมื่อวานครับรีโออาฟเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับคู่นี้ครับเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนครับที่บุกมาชนะได้สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ให้เล่นรองรีโออาฟครึ่งความลูกก็เสียเต็มๆอีกแล้วเมื่อวานต้องบอกว่า โอ้โห แย่จริงๆครับผลงานต้องขออภัยด้วยจริงๆครับวันนี้ครับกลับมาแก้ตัวใหม่ครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบูโก ซี เอฟ พบกับเอบาครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลเซกุนดาลีกของสเปนครับหรือฟุตบอลดิวิชั่นสองของสเปนนั่นเองครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลาสองทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับบูโก ซี เอฟ ครับอันดับสองของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบสี่คะแนนครับสำหรับ เอบาทีมเยือนวันนี้ครับอันดับหกของตารางคะแนนครับสิบแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบคะแนนครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาของบูโก ซี เอฟ ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะ พอนเฟราดิน่าได้สองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับเอบาครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะฮูเอสกาไปสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเอบาครับที่เปิดบ้านชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็น ที่ราคาเสมอเอบาครับต้องบอกว่าแปลกจริงๆครับราคาวันนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับอันดับสองของตารางคะแนนครับ ช่วงหลังครับบูโกสพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับโอ้โหแต่มาวันนี้ครับกลับกลายเป็นทีมเยือนครับมาต่อที่ราคาเสมอครับต้องบอกว่าแปลกจริงๆครับราคาวันนี้ครับ โอ้โหทำไมเป็นทีมเยือนต่อครับทำไมไม่เป็นเจ้าบ้านต่อครับเว็บหรือโตครับเขาเห็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมเขา ให้ถึงเอบาราคาเสมออีกหนึ่งราคาเป็นเอบาถึงขั้นต่อปอปาครับเป็นไปไม่ได้ครับคู่นี้ครับราคามันแปลกครับคู่นี้ผมขอไปยืนฝั่งเจ้ามือหรือฝั่งเว็บเลยครับคู่นี้ครับไปเลยครับราคามันแปลกครับเล่นตามราคาเลยครับคู่นี้คู่แรกไปที่ราคาเสมอเอบาไปเลยครับตามเว็บตามโต๊ะเข้าไปเลยครับเราไปต่อกันคู่ที่สองนะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง เรจิน่าครับเจอกับโฟซิโนเน่ครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นฟุตบอลเกาโชซีรีบีครับหรือลีกรองของประเทศอิตาลีครับสำหรับคู่นี้ครับเตะกันเวลาสามทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเรจิน่าครับเจ้าบ้านวันนี้ครับอยู่รองจ่าฝูงครับตอนนี้สิบห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบเก้าคะแนนครับสำหรับโฟซิโนเน่ครับจ่าฝูงตอนนี้ครับ พวกเขาครับ สิบห้านัดที่ผ่านมามีสามสิบสองคะแนนครับสำหรับคู่นี้ครับอันดับหนึ่งเจอกับอันดับสองครับนัดที่ผ่านมาของเลจิน่าครับพวกเขาบุกไปชนะเบชาได้สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับนัดที่ผ่านมาของโฟซิโนเน่ครับพวกเขาเสมอกับ เอาโต้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับ คู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นโฟซิโนเน่ครับที่เปิดบ้านถล่มเรจิน่าไปสามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับราคาคู่นี้เปิดมาเป็น เรจิน่าเจ้าบ้านครับที่ราคาปอปาครับคู่นี้ต้องบอกเลยครับสูสีกันเหลือเกินครับมาเจอกันเวลานี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับสองทีมนี้ครับเรจิน่าครับวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านครับต้องบอกว่าต้องการเก็บสามคะแนนให้ได้ครับเพื่อกดดันจ่าฝูงอย่างโฟซิโนเน่ทีมเยือนวันนี้ให้ได้ครับถ้าวันนี้พวกเขาชนะได้ครับพวกเขาจะมีคะแนนขึ้นไปเท่ากับโฟซิโนเน่จ่าฝูงตอนตอนนี้ครับสำหรับโฟซิโนเน่เองพวกเขาไม่ยอมง่ายๆแน่นอนครับเป็นถึงจ่าฝูงตอนนี้ครับวันนี้บุกมาเยือนเรจิน่าครับต้องบอกว่า สูสีกันครับคู่นี้ครับโฟซิโนเน่พวกเขาครับอย่างน้อยๆขอหนึ่งแต้มครับพวกเขา น่าจะพอใจครับอยู่จ่าฝูงยาวๆครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับฟุตบอลมันทันกันครับ อันดับก็ใกล้เคียงกันครับพวกเขาครับอย่างน้อยๆครับถ้าเสมอครับก็ไม่มีอะไรน่าเสียหายครับยังคงอยู่อันดับหนึ่งและอันดับสองของตารางคะแนนไปยาวๆครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะฟุตบอลคู่นี้ครับผลเสมอยุติธรรมที่สุดครับคู่นี้เล่นกันครับถ้อยทีถ้อยอาศัยครับต่างคนก็ต่างไม่อยากอยากพลาดครับอย่างน้อยๆวันนี้ครับทีมละหนึ่งแต้มไม่น่าเกลียดอะไรมากครับสำหรับทั้งคู่ครับมองนะคู่นี้ครับน่าจะจบลงด้วยผลเสมอกันครับคู่นี้ครับลองไปเลยครับโฟซิโนเน่ที่ราคาปอปาครับ น่าจะกินกันไม่ลงครับคู่นี้ครับเสมอกันไปแบ่งแต้มกันไปดีที่สุดครับเราไปต่อกัน คู่ที่สามของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างซิตาเดลล่าครับเจอกับบาลี่ครับคู่นี้ครับเป็นการลงเตะในฟุตบอลเกาโชซีรีบีของอิตาลีครับเตะกันเวลาสามทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับซิตาเดลล่าครับอันดับสิบสามของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบเก้าคะแนนครับสำหรับบาลี่ครับทีมเยือนวันนี้ครับอันดับสามของตารางคะแนนครับสิบห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบสามคะแนนครับสำหรับผลงานนัดที่ผ่านมาของซิตาเดลล่าครับพวกเขา ไปเยือนเจนัวครับบุกไปชนะเจนัวได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับบาลี่นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับปิซาไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปครับสองประตูต่อสองครับคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นซิตาเดลล่าเจ้าบ้านต่อปอปาครับสำหรับคู่นี้ ซิตาเดลล่าครับฟอร์มช่วงหลังๆครับต้องบอกพวกเขากระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับเจ้าบ้านวันนี้ครับถึงแม้นัดที่ผ่านมาพวกเขาจะชนะได้ครับแต่ผลงานโดยรวมครับของพวกเขาต้องบอกว่าสิบนัดหลังพวกเขาชนะได้แค่สองนัดเองครับพวกเขาหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับสำหรับ บาลี่ไม่ต้องพูดถึงครับทีมจอมเสมอครับดูผลงานครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาเสมอทั้งห้านัดครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับหนึ่งแต้มของบาลี่ครับพวกเขาน่าจะทำได้ครับทีมเยือนวันนี้ครับอย่างน้อยๆครับบุกมาเก็บ หนึ่งคะแนนได้ครับน่าจะทำให้พวกเขามีลุ้นเลื่อนชั้น ขึ้นไปเล่นเกาโชซีรีเอครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับบาลี่เป้าหมายของพวกเขาครับหนึ่งคะแนนเหมือนกันครับซิต้าเดลล่าพวกเขาเปิดบ้านวันนี้ครับถ้ายิงไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ก่อนครับสำหรับคู่นี้ครับน่าจะกินกันไม่ลงเหมือนคู่ที่สองครับฟุตบอลทันกันครับคู่นี้ครับไม่น่าจะยิงกันเยอะด้วยครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับ เจ้าบ้านซิตาเดลล่าเองพวกเขาก็ไม่ดีครับบารี่ทีมเยือนอย่างที่ผมบอกไปครับเป็นทีมจอมเสมอครับคู่นี้ครับผลเสมอครับยุติธรรมที่สุดสุดท้ายแล้วคู่นี้น่าจะแบ่งแต้มกันไปครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่สามให้รองไปเลยครับที่บารี่ราคา ปอปาครับสำหรับ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเลบันเต้พบกับพอนเฟราดิน่าครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลลีกเซกุนด้าของสเปนครับหรือลีกรองของสเปนครับคู่นี้เตะกันเวลา เที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับเลบันเต้ครับอันดับสี่ของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบเอ็ดคะแนนครับพอนเฟราดิน่าครับ พวกเขาครับอันดับยี่สิบของตารางคะแนนครับสิบแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบเจ็ดคะแนนครับสำหรับคู่นี้ครับผลงานของทั้งคู่นะครับเลบันเต้ครับผลงานดีเหลือเกินครับช่วงนี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะมาลากาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับพอนเฟราดิน่าครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้กับบูโกส ซี เอฟ ไปสองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันคู่นัดนี้เป็นนัดแรกครับที่ได้เจอกันครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเลบันเต้ต่อหนึ่งลูกครับคู่นี้ต้องบอกเลยครับเจ้าบ้านครับฟอร์มช่วงหลังครับสิบนัดหลังของพวกเขายังไม่แพ้ใครครับเลบันเต้ชนะไปถึงเจ็ดนัดครับเสมอสามนัดครับต่างจาก พอนเฟราดิน่าครับพวกเขาเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่ครับโอ้โหจาก ดิวิชั่นสามของสเปนครับพวกเขาแพ้ไปถึงหกนัดครับชนะได้แค่นัดเดียวครับในการลงเล่นสิบนัดหลังวันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับจะโดนยิงกี่ลูกแค่นั้นเองครับสำหรับพอนเฟราดิน่าครับเจ้าบ้านวันนี้ครับพวกเขาครับถ้าเก็บสามคะแนนได้วันนี้พวกเขาจะขึ้นไปกดดันลัสพามัสครับหลังจากที่ลัสพามัสนัดที่ผ่านมาพวกเขา ทำได้แค่เสมอครับถ้าวันนี้ชนะได้แน่นอนครับพวกเขาขึ้นไป รั้งรองจ่าฝูงแน่นอนครับสำหรับเลวันเต้ผมมองแล้ววันนี้ครับ ฟอร์มการเล่นต่างกันเยอะครับกับราคาหนึ่งลูกผมมองครับเลบันเต้น่าจะยิงได้ครับวันนี้ครับเลบันเต้น่าจะสบายสบายเท้าครับสำหรับคู่นี้หนึ่งลูกของเลบันเต้มีแน่นอนครับสามแต้มจากเลบันเต้ผม มั่นใจเหลือเกินครับว่าวันนี้เลบันเต้เฉิดฉายครับสำหรับคู่สุดท้ายไม่มีอะไรบ้างครับเลบันเต้เหนือกว่าเยอะครับคู่สุดท้ายคู่ที่สี่วันนี้ให้ที่ราคาเลบันเต้ต่อหนึ่งลูกครับ สำหรับวันนี้ครับทีเด็ดที่ให้ไปทั้งหมดสี่คู่มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับคู่แรกบูโกส ซี เอฟ เจอกับเอบาคู่นี้ให้เล่นที่ราคาเสมอเอบาครับสำหรับคู่ที่สองครับเรจิน่าครับเจอกับโฟซิโนเน่ครับคู่นี้ให้รองโฟซิโนเน่ที่ราคาปอปาครับคู่ที่สามครับซิต้าเดลล่าเจอกับบารี่ครับคู่นี้ให้รองบารี่ที่ราคาปอปาครับคู่ที่สี่ครับเลบันเต้เจอกับพอนเฟราดิน่าครับคู่นี้ให้ต่อเลบันเต้ที่ราคาหนึ่งลูกครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับวันนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับ Sport Timeline